บทที่ 6 คลังข้อมูล ในบทที่ 6 จะประกอบไปด้วย 5 หัวข้อด้วยกัน 1. ความหมายและวัตถุประสงค์ของคลังข้อมูล 2. สถาปัตยกรรมและคุณลักษณะของคลังข้อมูล 3. ส่วนประกอบของข้อมูลในคลังข้อมูล และเป้าหมายในการสร้างคลังข้อมูล 4. ความสัมพันธ์ของระบบคลังข้อมูลกับระบบฐานข้อมูล 5. หลักการทำงานของระบบคลังข้อมูล หัวข้อที่ 1 ความหมายและวัตถุประสงค์ของคลังข้อมูล คลังข้อมูลจะหมายถึงฐานข้อมูลขนาดใหญ่ขององค์กร หรือหน่วยงานหนึ่งๆ ซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลจากระบบงานประจำวัน ซึ่งจะเรียกว่า Operational Database และฐานข้อมูลจากภายนอก ซึ่งจะเรียกว่า External Database ซึ่งนำมาใช้เพื่อสนับสนุนในการตัดสินใจ วัตถุประสงค์ของการสร้างคลังข้อมูล 1. เพื่อแยกข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ในการวิเคราะห์ทางธุรกิจ ออกจากฐานข้อมูลระบบงานประจำวัน 2. ทำให้การเรียกใช้ข้อมูลทำได้ยืดหยุ่นจากเครื่องมือที่อยู่บนเครื่องเดสก์ท็อปทั่วไป ช่วยให้การตัดสินใจเร็วขึ้น 3. ผู้บริหารสามารถเรียกข้อมูลรายละเอียดที่จำเป็นที่ถูกเก็บมาก่อนหน้านี้ มาช่วยในการตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้น ข้อที่ 2 สถาปัตยกรรมและคุณลักษณะของคลังข้อมูล สถาปัตยกรรมคลังข้อมูลจะประกอบไปด้วย Data Acquisition System Data Staging Area Data Warehouse Database Data Provisioning Area Terminal และ Metadata Repository ต่อมาจะพูดถึงรายละเอียดของสถาปัตยกรรมคลังข้อมูล 1 คือการได้มาซึ่งข้อมูล Data Acquisition System ทำหน้าที่เป็นผู้รับข้อมูลที่มาจากภายนอกองค์กรและภายในองค์กร 2. พื้นที่พักข้อมูล Data Staging Area ทำหน้าที่พักและตรวจสอบรายละเอียดข้อมูล โดยกระบวนการที่เรียกว่า ETL ก็คือ Extract Transform แล้วก็ Load 3. คลังข้อมูล Data Warehouse Database ทำหน้าที่บันทึกข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลขององค์กร 4. คลังข้อมูลขนาดเล็ก Data Provisioning Area หรือ Data Mart ทำหน้าที่เก็บบันทึกข้อมูลและผลลัพธ์ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งเป็นระบบย่อยของคลังข้อมูล 5. ส่วนแสดงผลต่อผู้ใช้ Terminal ทำหน้าที่ดึงข้อมูลใน Data Mart หรือคลังข้อมูล เพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูล อาจจะเป็นรายงานโดยใช้ตาราง แผนภูมิ กราฟ OLAP หรือเหมืองข้อมูล Metadata Metadata Repository เปรียบเสมือนพจนานุกรมข้อมูลหรือแคตตาล็อกของข้อมูลในระบบจัดการฐานข้อมูล ความสำคัญของ Metadata สำหรับการสร้างและการใช้คลังข้อมูล 1. Metadata ทำหน้าที่เสมือนการเชื่อมส่วนต่างๆ ของคลังข้อมูลเข้าด้วยกัน 2. Metadata จะช่วยให้ผู้พัฒนาคลังข้อมูลเข้าใจถึงเนื้อหา ข้อมูล และโครงสร้างของฐานข้อมูล 3. Metadata จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถจำเนื้อหา ข้อมูลเฉพาะทาง หรือคำศัพท์ของพวกเขาได้ Metadata จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกัน 1 คือ Metadata ที่ได้มาจากการทำระบบดำเนินงาน หรือเรียกว่า Operational Metadata เช่น ชื่อฐานข้อมูล ชื่อตาราง ชื่อ field หรือ Attribute 2. Metadata ที่มาจากการเลือกข้อมูลและการเปลี่ยนแปลงหรือรูปแบบของข้อมูล เรียกว่า Extract and Transformation Metadata เช่น ชื่อของข้อมูลหรือตาราง หรืออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกข้อมูล ความถี่ในการสกัดข้อมูล วิธีการสกัดข้อมูล 3. Metadata สำหรับผู้ใช้ End User Metadata ช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลและสารสนเทศจากคลังข้อมูลได้ หัวข้อที่ 3 ส่วนประกอบของข้อมูลในคลังข้อมูล และเป้าหมายในการสร้างคลังข้อมูล ส่วนของข้อมูลในคลังข้อมูลจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน 1 ก็คือส่วนของข้อมูลเพื่อการปฏิบัติงาน เป็นข้อมูลที่เกิดจากการสะสมของกิจกรรมและผลการปฏิบัติงานขององค์กร 2. ข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ เป็นข้อมูลที่เกิดจากการใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในการจัดการด้านการคำนวณ และรวบรวมข้อมูลให้พร้อมใช้งาน เป้าหมายในการสร้างคลังข้อมูล 1. ผู้จัดการและนักวิเคราะห์สามารถเชื่อมต่อเข้าไปที่คลังข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของตนได้ทันที เครื่องมือใช้งานง่าย สามารถออกรายงานได้ด้วยการคลิกปุ่มเดียว 2. ข้อมูลในคลังข้อมูลมีความถูกต้องตรงกันหมด คำถามเดียวกันจะได้รับคำตอบที่เหมือนกันเสมอ ไม่ว่าผู้ถามจะเป็นใคร ถามเวลาใด 3. ข้อมูลในคลังข้อมูลสามารถนำมาวิเคราะห์ตามความต้องการจากหัวข้อในธุรกิจได้ 4. นำข้อมูลจากระบบประมวลผลธุรกรรมออนไลน์ เก็บรวบรวมมาไว้ที่ศูนย์กลางอย่างเดียว แล้วมาปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งาน 5. คุณภาพของข้อมูลในคลังข้อมูลเป็นตัวผลักดันให้สามารถทำการจัดการธุรกิจได้ ข้อมูลในคลังข้อมูลใช้ทำอะไร 1. การปรับกลยุทธ์การผลิต 2. การวิเคราะห์ลูกค้า 3. การวิเคราะห์การดำเนินงาน ประโยชน์ของระบบคลังข้อมูล 1. การเปรียบเทียบยอดขายระหว่างช่วงเวลาในอดีตกับปัจจุบัน ไปจนถึงการพยากรณ์ยอดขายในอนาคต 2. การหายอดขายสูงสุดหรือต่ำสุด 3. การเปรียบเทียบยอดขาย ต้นทุน กำไร ในรูปแบบตารางรายงาน หรือรายงานกราฟ หัวข้อที่ 4 ความสัมพันธ์ของระบบคลังข้อมูลกับระบบฐานข้อมูล ระบบฐานข้อมูลใช้เก็บข้อมูลจำนวนมาก เน้นการลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล รักษาความถูกต้อง ลดการสูญหายของข้อมูล และลดความผิดพลาดในการแก้ไขข้อมูล แต่ปัญหาของระบบฐานข้อมูลคือ ไม่สามารถนำมาใช้สนับสนุนการตัดสินใจได้ มีการรวมของตารางต่างๆ ที่มีความซับซ้อน ไม่มีการเก็บข้อมูลย้อนหลังที่ใช้ดูแนวโน้ม จึงมีการพัฒนาเป็นระบบคลังข้อมูลเกิดขึ้น ความแตกต่างของคลังข้อมูลกับฐานข้อมูล ทางด้าน consistency คือความสอดคล้องของข้อมูล ถ้าข้อมูลในฐานข้อมูล ข้อมูลจะมีความสอดคล้องกัน มีการทำ transaction เป็นจำนวนมาก ต้องตรวจสอบ transaction แต่ละครั้งให้ครบ ส่วนคลังข้อมูล ข้อมูลจะสอดคล้องกัน โดยจะไม่สนใจการทำ transaction ในแต่ละครั้ง สนใจว่าโหลด Data ใหม่เข้าไปได้สำเร็จและมีความถูกต้องหรือไม่ ต่อมาทางด้าน transaction ในฐานข้อมูลแต่ละวันจะมีการทำ transaction มาก แต่ละครั้งใช้ข้อมูลน้อย ส่วนคลังข้อมูลแต่ละวันจะมีการทำ1 transaction เท่านั้น แต่ละครั้งจะใช้ข้อมูลจำนวนมาก ต่อมาด้าน time dimension หรือด้านเวลา เป็นการทำ transaction แบบสม่ำเสมอ สถานะของข้อมูลเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ในส่วนของคลังข้อมูล ข้อมูลจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง มักจะเก็บข้อมูลในอดีตเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ หัวข้อที่ 5 หลักการทำงานของระบบคลังข้อมูล หลักการทำงานของระบบคลังข้อมูล 1 คือ Design the Data Warehouse 2. Populate Data Warehouse 3. Create OLAP Cubes 4. Query Data ต่อไปจะอธิบายรายละเอียดของแต่ละส่วน 1. Design the Data Warehouse เป็นการออกแบบโครงสร้างของตาราง ในการเก็บข้อมูลที่มาจาก OLTP ให้อยู่ในลักษณะของ OLAP 2. Populate Data Warehouse เป็นการถ่ายโอนข้อมูลตามที่ออกแบบไว้ โดยมีการตรวจสอบข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่ถูกต้อง 3. Create OLAP Cubes เป็นการสร้าง cube เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลที่ต้องการ สามารถนำไปใช้ในการทำนายแนวโน้มในอนาคต 4. Query Data เป็นการนำ cube ไปใช้ในฝั่งของ Client โดยใช้เครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนอย่างเช่น Pivot Table Service การวิเคราะห์ข้อมูลในคลังข้อมูล สามารถแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน 1 คือ Report and Query เป็นการใช้โปรแกรมหรือระบบที่เรียกว่าระบบสร้างรายงาน เพื่อรับข้อมูลที่เกิดจากการปฏิบัติงานในระบบมาประมวลผลอย่างใดอย่างหนึ่ง 2. Multidimensional Data Analysis เป็นการใช้โปรแกรมหรือระบบที่เรียกว่าระบบสร้างการประมวลผลแบบออนไลน์ 3. Data Mining เป็นการใช้โปรแกรมที่มีความชาญฉลาดที่เรียกว่า Data Mining Tool เพื่อการวิเคราะห์ค้นหาหรือสร้างความรู้ใหม่ ข้อดีของการรวบรวมข้อมูลสร้างเป็นคลังข้อมูล 1. สามารถตอบคำถามได้เร็ว 2. Query ถามข้อมูลเพียงแหล่งเดียว 3. ขณะใช้งานคลังข้อมูล ฐานข้อมูลทำงานได้ปกติ 4. เรียกดูข้อมูลในคลังข้อมูลได้ แม้ว่าฐานข้อมูลใช้ไม่ได้ 5. เรียกดูข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลได้ เพราะคลังข้อมูลจะเก็บข้อมูลจากแหล่งภายนอก 6. เรียกดูข้อมูลอื่น ๆ ที่คลังข้อมูลสร้างเพิ่มเติม เช่น ข้อมูลย้อนหลัง ใช้วิเคราะห์แนวโน้มของข้อมูล ข้อดีข้อเสียของคลังข้อมูล ข้อดี 1. ให้ผลตอบแทนจากการลงทุนสูง 2. ได้เปรียบคู่แข่งขัน สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อกำหนดแผนกลยุทธ์ 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจของผู้ตัดสินใจ ข้อเสียของคลังข้อมูล 1. ขั้นตอนการกลั่นกรองและโหลดข้อมูลเข้าคลังข้อมูลใช้เวลานาน 2. ใช้เวลาในการพัฒนาคลังข้อมูลนาน 3. ระบบคลังข้อมูลมีความซับซ้อนสูง สำหรับบทที่ 6 ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ